ผมช่อง เอ พี เค นะครับวันนี้เราไปขึ้นบนรถกันเลยดีกว่า ในรถเรานะครับก็จะมีสองชั้นนะครับก็คือชั้นชั้นแรกก็จะเป็นชั้นห้องนอนส่วนชั้นที่สองก็ ก็ก็นั่งนั่งปกติอะมาดูเลยชั้นแรกก็ชั้นแรกก็จะเป็นห้องนอนนะครับส่วนชั้นที่สองก็จะเป็นชั้นที่เรานั่งกันนะครับก็ดูวิวได้ปกตินะนี่คือที่นั่งของผมนะครับซึ่งไม่มีที่อะไรหรอกแต่ในขณะนี้ถ่ายเลยถ่ายเลยในขณะนี้
Insert จ้า insert
คนนั่งอยู่
Insert ครับ insert insert แต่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 
เฮ้ย โอเคผมยังไม่ได้นอนจริงหรอกหรอกมันจะนอนจริงได้ไงถ้านอนจริงไม่อ่านหรอกไอ้นี่ก็เป็นที่ใส่น้ำ น้ำสองอย่างสองที่เลยใช่
ตรงนี้อ่ะตรงเนี้ย
ตรงเนี้ยอันนี้ก็ <laughs> ที่ใส่
ที่ใส่ของ
ที่ใส่ของที่ใส่ของ
นี่ยาดม
ยาดมเลย
<laughs> ยาดมกู
ยาดมเลยเก็บไว้เฮ้ยดูคนถ่ายคนถ่ายกล้องเหรอ
คนเขาถ่ายกล้อง insert จ้า
ถ่ายเออถ่าย
insert
แล้วไอ้เลยนี่คือเบื้องหลัง
insert ครับ insert insert insert
นี่มันคือ เบื้องหลัง เหี้ย
ย่า insert
เฮ้ยตูดตูดเลยชิบหายละ
<laughs> เอ้ยเล็งเล็งผิดเล็งผิดเล็งผิด
ไปไปไป โอ้ตัวเอง
โอ้โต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 
นั่นพ่อผมเองครับพี่
เอ้ยโตโตเอ้ย
เฮ้ยดูอะไร ก็ไล่ยังเลย เฮ้ยไม่ไล่หรอก ซึ่งสิ่งที่เราจะรีวิวอย่างสุดท้ายก็คือนี่ นี่ รีวิวเลย อันนี้ของดีครับกูกล่าวไหว้เลยแม่งทำให้แบตกูแม่งกลับมาเต็มได้ตลอดเลยแม่งอยากชาร์จอย่างเร็วอ่ะชาร์จโคตรเร็วเนี่ย ต่อไปก็กระเป๋าผมนะครับ กระเป๋าลายอะไรก็ไม่รู้ปัญญาอ่อนแล้วก็
เออกระเป๋ากูกระเป๋าคอมงู
เออ นี่ก็จะเป็นวิวแล้วก็เป็น นี่ก็คือแอร์ซึ่งเป็นเที่ยอะไรที่แบบโคตรสุดยอดดูหมุนหมุนได้เลยมันหมุนได้มันหมุนได้
กูกูกำลังมองบอลอยู่ บอลโคตร
มันคืออะไร
อ๋อ ไหนขอดูดิ
อ่าไอ้แดงๆ
ไอแดงนี่มันคืออะไร
อย่ากดดีกว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนกูไม่รู้ไอ้เขาอย่าเลย
ไม่กูกูเผลอกดไปแล้ว
เฮ้ย
เออคงไม่เกิดเอ้ย พวกพวกเด็กเหี้ยนี่
เฮ้ยพวกกูไม่กวนตีน
เออ
อ่าอันนี้ก็คือกล้องไฟถ้าเกิดมึงจะเปิดเพลงแบบตื้อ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 อันนี้มันจะเปิดทันทีเลยใช่
กูเริ่มปวดคอแล้ว
มึงถ่ายแล้วพี่เฮ้ยอันนี้ก็จะเป็นลายลายพวกลาย
ตาย
ลาย ไม่รู้ว่าเป็นลาย
อ่ะสายกีตาร์
ลาย ดนตรีอ่ะของเครื่องดนตรีแต่มาก็ไม่ค่อยมีเหี้ยหรอกก็จะเป็นพวกผ้าม่านผ้าม่านที่แบบกางปิดได้ซึ่งกูคนชอบดูวิวเพราะฉะนั้นกูไม่กาง แล้วก็นี่ก็คือ
ที่ปรับเบาะ
ที่ปรับเบาะใช่ที่ปรับเบาะปุ๊บหมุนละ โอ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว
อ่าสบาย
หมุนหมุนหมุนดู
ทำไมแม่กูถ่ายวะ
เดี๋ยวหมุนเดี๋ยวหมุนโชว์เดี๋ยวหมุนโชว์ อ้าวเฮ้ยนี่มันสุดแล้วนี่หว่านอนเลยดีกว่า
อ้าว
เฮ้ยยังยังยัง
ยัง
เอาปรับคืนก็
มันปรับคืนกูอย่างไร
โอเคปรับคืนให้ละ
เจ๋งเจ๋ง
ของไม่มีอะไรละของมึงปรับได้ไหม ของมึงปรับได้ไหมท็อป มึงปรับได้ไหม
ได้ได้ได้
นี่ตูน อันนี้บีมส่วนคนนั้นอ๋อซันยู
ส่วนคนนู้น
ไอโอ๊ตไอโอ๊ตเอ้ย
ไอโอ๊ต
ไอออส
ไอโอ๊ต ไอ
ไอโอ๊ตไอตอมตอมชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ไอตาม บวรกวินครับ วรกวิน
บวรกวินเรือชื่ออะไรครับชื่ออะไรชื่อจริง
ชื่ออ่าวชิรวิทย์ครับ
ชื่อสี
ศิวทาครับ
เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ตอนเราไปสารคามกันเลยดีกว่า สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่มหาสารคามครับแล้วก็ นี่เป็นอ่า ที่ที่เราต้องมานั่งนะครับรอว่าเราจะได้ไปพระธาตุตอนไหนเฮ้ยไม่เกี่ยว อะไรอะไรอะไร
วานกล้องหนี
ไม่เกี่ยว เราเราไปพระธาตุดูไป เลยว่าอยู่ตรงสะพาน
เอ้ยชอบชอบขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ถ่ายถ่ายถ่ายแม่งก่อนเลย
อ่าถ่าย โอเค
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 มันถ่ายแล้วปะ
เดี๋ยว
โอเคตูนมีอะไรแนะนำไหม
สถานที่นี้เป็นสถานที่จำลองจากอดีต
โอ้โหเฮ้ยถ่ายถ่ายให้กูดู เฮ้ย
เก่งหรือเปล่าเขา
เฮ้ยต่อไปต่อไป
เอาไว้ล่ะตอมผู้ผิดอ้าว
เดี๋ยวกล้องเดี๋ยวกล้องหล่นเดี๋ยวกล้องหล่นใจเย็น ดูตากล้องเราถ่าย
โอ้ยิ้มเลยครับ ยิ้มหน่อย
ถ่ายซ้อนถ่ายซ้อนถ่ายอีกที เฮ้ย มันไวไป เพื่อนผมเห็นไอ้เกย์สองคนนั้นกำลังเดินตรงนู้นผมจะตามเราเห็นคนสองคนนั้นมันทำอะไรกัน ซึ่งผมคิดว่ามันจะไปทำอะไรกันนะผมคิดว่า
มาจากชักว่าว
เราจะว่า
เดินกัน
เฮ้ยชิบหายแล้วเราต้องหยุดต้องไปอัดคลิปถ่ายอะไรไป
เห็นไหมครับด้านหน้าสองตัว ไปสะพายกระเป๋ากับอินเดีย
ถ่ายในห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไหน
ห้องน้ำเหรอเขาทัวร์
เออ พาทัวร์ห้องน้ำอันนี้โคตรโบราณเลยชิบหายเฮ้ย
เว้ยเว้ยตกแต่งสวยนะ
เฮ้ยห้องน้ำโบราณที่ตกแต่งอย่างสวยเลย
นี่ครับ insert ห้องน้ำโบราณครับ insert ครับ insert
ห้องน้ำ มันใครปิดไม่ปิดไอ้สัตว์
อะไรวะ
เฮ้ยแต่ห้องน้ำดีห้องน้ำดี ห้องน้ำยังสวยอะ
เขา
แต่ขึ้นไปก็คงไม่มีอะไรเพราะเขาล็อกประตู
เออก็จริงไปไหนต่อพาทัวร์หน่อย ถ่ายคุณถ่ายยากทำเหี้ย
อันนี้ก็เป็นลิงกับลิงกับอ่าไททัน
อ๋อลิงกับไททัน
บ้านโกงใครหรือทำไมมีสิ่งนั้น
ไอ้การตูดนุ่มจังเลยอ๋อเจ๊สวัสดีขอขอถ่ายคลิปหน่อย
มาดี
เรื่องเทคโนโลยี
หลบไปเดี๋ยว
อะไรจะใช่
ถ่ายคลิปไอสัตว์ไม่ไม่ได้ถ่ายรูป
อ๋อถ่ายคลิปเหรอ
กูกูจะไปลงช่องไอ้เหี้ยแจ๊มึงจะเป็นคนดังแล้ว
เฮ้ยเราไปดูที่เก่าสุดปาโอ๊ตปะเก่า
ทางไหน
รายการล่าท้าผี
มีห้องน้ำด้วยวะ
มาแล้ว
แมงมุมโต
นี่ครับประวัติจิกจิก
จิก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 
ใครการก็แคปไว้อ่ะแค่นั้นพอ
อ่านอ่านเอา
ไปห้องน้ำล้างกันไป
นะครับ
เดี๋ยวได้อยู่
สวัสดี
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยอย่า
ไม่ทำกัน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่าทำกัน อย่าทำกันไอ้เหี้ย
ว้าว เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อะไร มันเป็นการเหรอ
ถึงกูจะไม่ได้อัดคลิปนี้ส่งครูแต่ว่าจะทำกันเลย
อย่าทำกันเลย
ว้ายไอ้พวกบ้าเนี่ย
คือเรามาตามล่าหาไอ้ตูนกันเหนือแต่ตอนนี้มันหายไปไหนนะ
อย่างเงี้ย เฮ้ยทำไมพี่ต้องล็อกกุญแจอ่ะ
คลิปนี้บอกเลยใช้เวลาโคตรจะเปลือง
อืมถ้าเราเกิดในยุคก่อนๆมันก็น่าจะถึงมันอาจจะไม่สงบแต่ว่าบรรยากาศมันก็น่าจะดีว่ะเพราะหน้าร้อนเหมือน
ตีแม่งตีเมืองรบกันทุกวันอ่ะเหี้ยมันจะดี
เออ แต่มันดีอย่างนึงก็คือแบบมันไม่ได้แบบเทคโนโลยีที่แม่งกินความร้อนเราแม่งไปเยอะขนาดคนคนสมัยก่อนแม่งสร้างบันไดที่อะไรยากอย่างวะต้องค่อยๆลงถ้าตกขึ้นมานี่หัวหัวกระแทกฟุตบาทนี่เออเราต้องแบบระวังไว้ก่อน กูละเกียจจริงๆกรุณาถอดรองเท้าเนี่ย
เจออะไรอ่ะที่มันเป็นสาระต้อง save ไว้เดี๋ยวก็ไปอ่านกันเองอ่ะ save เลย
กดหยุดทันอยู่เลยไอ้พวกคนไทย แปลแค่นี้ปะ
กู
เราถ่ายลงช่องส่วนที่ถ่ายถ่ายถ่ายลงครู
ใช่ ไอ้ที่เรื่องสายของครูเราถ่ายลงช่องเลยซึ่งเป็นอะไรที่เกรียนกว่ากันหลายล้านเท่าเลยเพราะกูสามารถพูดคำหยาบได้
ใช่
อย่างเช่นไอ้
ซูมไม่ได้เสียใจกูปรับเป็น
เศร้าเลย
ปรับกล้องไปศูนย์จุดห้าดิไอ้เหี้ย โอ้
ไอ้สิริปรับกล้องศูนย์จุดห้าเลยเนี่ย
ปกติถ้ากูปรับเป็นหนึ่งมันก็จะซูมถึงสิบได้เลยเพราะภาพมันจะแบบกว้างๆไงถ่ายมันแบบชัดเจนเห็นเห็นตั้งแต่ตีนจนหลุดหัว
เฮ้ยพวกมันพวกมันทำอะไรกัน
เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นเราหลบหลบหลบไว้ขาวเนี่ยป่านนี้น่าสน
ทำการก๋วยเตี๋ยว
ต่อไปตอนสิบโมงเราก็ได้ไปห้างแล้วห้างอะไรวะ
เวลาตอนนี้ผมก็ประมาณไม่ติดแต่กูบอกให้ก็ประมาณเก้าโมงสี่สิบ
เก้าสี่สิบ
ไม่เชื่อ พูดดิ
ไม่สามสิบบาทหรอ กินไหมครับทุกคนไปซื้อหรอกไม่มีตังค์เก็บตังค์ไปกินเอ็มเค
จริงดิ มันจะสิบโมงแล้วไอ้เหี้ย
นิกทักทายกล้องหน่อยนิก เอ้ย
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 มาสิเฮ้ยกินก๋วยเตี๋ยวไหมเฮ้ยกู
ตืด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 
เฮ้ยตำรวจวิ่ง
จะวิ่งกันทำเหี้ยอะไร
กดหัวร้อนกดหัวร้อน
เฮ้ย
เฮ้ยกดสปินไงกดสปินกดสปิน
ร้องเด้อ ร้องเด้อธรรมชาติเลย
เออ
โอ้ใบไม้สวยจัง
ลืมดับมาธรรมชาติ
โอ้ใบไม้โอ้ดูนกตัวนั้นสิว้าวไม้ งูอะไรวะ
ไม่รู้อะแต่กูกลัว
งูเก่า
เงากู มึงไม่กลัวงูใช่ไหม
กลัว
อ้าวชิบหายละ
ถามแปลกแต่ว่ากูแอปได้
แอบดาวไม่กลัวกลัว
เอ้ยเฮ้ยพวกมึงลองคิดตอนกลางคืนดูดิ
แต่กู ตอนคืนก็ว่างูไม่เต็ม
ตรงเนี้ยมืดแบบมืดแบบ
ว้าวดูต้นไม้ต้นนี้สิว้าวดูขอนไม้นี่สิ
เราเดินสำรวจแค่นี้เอง
เฮ้ย
ไปดูไปดูไป
ว้าวดูคนนี้สิเอา
เฮ้ย
อย่าเดิน
ไม่ไม่เอาไม่เกี่ยว
ดูคนนี้อุ้ย
อย่าเดินเหยียบหญ้านะ
เฮ้ยไม่เหยียบหรอก
อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
เขาซิกแซก
ซิกแซกเต็งส่งอย่างเงี้ยกลดีไหมไอ้กาจีลาจังนะคือตาเป็นเด่นนะก็ คุณเหนือครับคุณคิดไงกับฝั่งตัวนี้
เป็นบ้า
เออว่ามึงก็บ้าไม่ใช่ไม่ก็บ้าทั้งหมดคุณตูนครับคุณทักทายกล้องหน่อยครับ
สวัสดีนะครับคุณเธอ
ทักทายกล้องแบบบ๊ายบาย
วิบุย
เฮ้ยก็เอ้ยไม่ใช่อะตอมทักทายกล้องหน่อย
สวัสดีครับชูมา วิบุยครับผม
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับโยม
ไป
เฮ้ยโยทุกคนเดี๋ยวอยู่ห้างแล้ว เฮ้ยนี่เพื่อนใหม่ผมเอง เขาชื่อว่ามิสเตอร์แม็ก มองหน้ามันเฮียอะไร
ไปไปกัน
ตาใหญ่กูอีกหน้าอย่างนี้ไม่นักฟ้าไหมน่ะผิวขาวเกินไม่ชอบ มาสอบไปที่วอล์กเลยดีกว่า กินก็
กินอะไรดีครับวันนี้ครับ
ไปราเมงดีกว่าเรากินต้องแดกราเมงแล้วจังหวะเนี้ยเราต้องแดกราเมงเฮ้ยวัดสายตาดิเกือบเกือบว่าจะสายตาสั้นประมาณเก้าสิบเก้าเมตรใช่ไหมมีเยอะวะ
ไม่กินราเมง เก้าสิบเก้าเมตรไอ้เหี้ยมึงต้องมองไงเก้าเก้าเก้าสิบเก้าเมตร
ไม่มอง ตาฉี่แล้ว
ไอ้เหี้ยมึงกลายเป็นคนจีน อ๋อไอ้ห้างนี่เหรอไม่ได้มานานแล้วเหมือนกันนะจำได้แล้ว เคยมาตอนเด็กอยู่ ราเมงอยู่ไหนเฮ้ยอ๋อชั้นลึกลับว่ะ
เฮ้ย นี่มันชั้นใต้ดิน ไหนอ่ะหาพวกตัวไม่เจอ
มาช่างแม่งโอ้กลับเป็นแนวตั้งได้ไหมเนี่ย
ไม่เอาอ่ะทำไมทำไม
อัดใหม่
เออ
ไม่ทันแล้วช่างแม่งข้าง
อ่าด้านบนเป็นร้านอาหารหรือเปล่า
ข้างเป็นเป็นเป็น let's go
โอเคทุกคนก็ ตอนนี้ก็เอ่อเหลือแค่หาพวกไอตูนให้เจอไม่ก็ไม่ต้องไม่ต้องรอพวกไอตูนเวลาประมาณอ่าสิบโมงยี่สิบเก้าแล้วบนมีราเมงไหมถ้าไม่มีก็ตามนั้นคือจบอ่ะ
ไอ้ร้านราเมง
ไม่มีเหรอ
แม่งก็ยาโยอิ
แล้วจะไปไหนดี
เดี๋ยวลองเดินตรงไปเรื่อยๆเฮ้ยเขานวดไหม
นวด
นวด
นวดจริงจังกี่บาทเนี่ยกี่บาท
นวดตีนนวดตีน เฮ้ยเขาเล่นไหมม้าหมุน
ม้าหมุน
เฮ้ยมันมันมีที่ต่อยมวยไหมวะกูอยากต่อยแอนอะไรไงเจ๋แล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปต่อยไปหาข้าวแดกก่อนไปเติมพลังให้กับนักกล้ามก่อน
เฮ้ย เฮ้ยทางนี้ทางนี้
ไปไหน
แต่เข้าไง
เอ้าไม่กินราเมงเหรอ มันอยู่ชั้นล่างหรือเปล่าเราไปหาอีกรอบไหม
ไป คงต้องลงไปอีกแล้ว
ขึ้นไปขึ้นมา
ขึ้นไม่ได้แดกปะเนี่ย
เฮ้ยไปทางนู้นก่อนไหม ตำรวจมาครบๆก่อนเว้ย
เออ ใช่เราครบก่อน หาเคส
ลองไปโทรหาเฮียตูนดูไม่เฮียตูนก็ไอโอ๊ต
โทรศัพท์โทรศัพท์ไปโทรหามันก่อน พวกตรงแถวนี้มันเป็นพวกขายของ
ว่าชั้นล่างว่ะชั้นล่าง
ชั้นล่างเป็นอาหารอร่อย อร่อยอร่อย
อาหารแซ่บ
อาหารแซ่บๆอันนี้เป็นเฮียอะไรอเมซอน
ๆอเมซอน
ไอ้เหี้ยคาเฟ่อเมซอน
เฮ้ยมีเต่าบินไหมวะกูอยากกินเต่า
มันขายกลัวเน้นๆขายเน้นๆเฮ้ยตูนไม่รับไอ้เหี้ยโอ๊ตโอ๊ต
ไอโอ๊ตไอโอ๊ต
ไอโอ๊ต พูดดังได้โดนด่า
นะไอโอ๊ต
อันนี้คือทางทางกลับเราใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้ดิ ทางไหนควรลงทางไหนไม่ควรลงก็รู้อยู่แล้ว ซึ่งไม่เกี่ยวหรอกไอ้เหี้ยมันจะลงตรงไหนมันก็ไม่เป็นเหี้ยหรอก เออเขาตรวจเช็คมาดีแล้ว
โฮจิชาบาย
โว้ยไม่มีใครไม่มีใครรับสายกูเลยสักคนนึงอะไม่มีเลย
โอ๊ตก็ไม่รับเหรอ
ไม่รับไม่รับสักคนเลย
ก็ลอง
ตามนั้นก็คือจบ
ลองเดินให้ทั่วชั้นหนึ่งเลยดูดิจำว่าเราไปทางนี้แล้วแล้วก็เหลือทางนี้
ได้ ตายเลยเฮ้ยเหี้ย
ถ่าย
เราหาตูนไม่เจอเราหาใครไม่ได้เลยตอนนี้คนเลย
หมดความหวังนั่งน้ำตาลิน ข้าวปลาไม่กินวันวันกินแต่เหล้าขาว
กูขาดการติดต่อทุกคนเลยไอ้เหี้ยทุกคนไม่รับสายไม่เหี้ยอะไรไม่ไม่อะไรกูเลยอ่ะทุกคน กูได้ยิน
ห้างเมื่อสร้างมากว้างจังวะ
โอ้โหแม่งกูหาเหี้ย
ไอ้แค่กูเดินทีนี่แบบ
ไปถอดเลยว่าโดนด่าเอ้ยน่าราเมงวะ
เฮ้ยใช่ไหมใช่ราเมงราเมงใช่ใช่ใช่
เฮ้ยราเมงจริงด้วย
ราเมง
ไปไปไปมาเดี๋ยวอัดเอง
เฮ้ยเอา
โอ้พี่องุ่น
อีกแล้ว เฮ้ยเจฟฟี่เจนนิเฟอร์เฮ้ยอะ
ไปราเมง ราเมงไปราเมงถ้าใครที่เจอตูนก็อย่าลืมบอกมันด้วยนะครับว่ามึงไปไหน เดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้
คือคนต้องเป็นคนถ่ายปกติคนต้องถ่ายผมไม่ใช่เหรอเจ้าของช่อง
เออวะ
เราต้องสั่งรามเขาวางหน่อยได้ไหม
ได้
เฮ้ยมีสองพัด
เรื่องเรื่อง ไอ้ตูนถ้ามึงดูคลิปเนี่ยกูบอกเลยว่าที่กูแดกสองคนอ่ะกูหาพวกมึงไม่เจอ
ความผิดมึงอ่ะ
เออ
โดนทิ้งครับ
คนโดนทิ้ง
สีหน้าคนโดนทิ้งครับจะเป็น นี่
โดนโดนสองตัวทิ้ง ไปรออาหารเดี๋ยวกูตอนนี้กูได้กลับมาแล้วคนอาจคิดถึงกู เพิ่งกลับมาไงก็คือ มันดูเหมือนถ่ายคนละวันอะจริงๆมันวันเดียวกันเว้ยดูเสื้อกูได้ ซึ่งผมลืมอัดช่วงบ่ายไปก็ขอโทษเสร็จใช่ไหมแล้วก็ไปหาซื้อของแล้วก็ไปเล่นเกมกันแล้วก็ จากนั้นก็ขึ้นรถแล้วก็ไปที่วัดเลยวัดอื่นแล้วกูก็ไม่ได้ถ่ายอีกรอบหนึ่งทีนี้ก็ไปวัดอื่นเสร็จใช่ไหมพอไปวัดไอ้วัดนั่นอะเหี้ยกูลืมชื่อ ช่างมันเถอะโคกูไปวัดนั้นใช่ไหมแม่งกูสไลด์โคตรลื่นเลยแล้วต่อไปก็ หาของแดกแล้วก็วิ่ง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  แล้วขึ้นรถแล้วก็กลับมาที่นี่แล้วกูก็มาถ่ายคลิปนี้ พวกกูกูต้องมาเล่าเรื่องทั้งหมด <laughs> ซึ่งอะไรที่โคตรเหี้ยผมหาพวกไอ้ตูนมาอีกรอบหนึ่งอย่างเช่นเคยเพราะในคลิปแม่งพวกไอ้ตูนน้อยชิบหายไม่มีเลยไม่มีตูน ที่จริงผมอยู่กับมันบ่อยนะแต่ว่าในคลิปมันไม่มีเลย
หายไปแล้วมั้ง
ใช่ในคลิปแม่งเหมือนกดดูโออะไอ้เหี้ย แล้วก็ตามนั้นนะฮะบาย